Cosmetic มาเป็น medical มันคือ
คือจริงๆแล้วเนี่ยจุดอ่อนของการคือเป๋าฮื้อผมส่งนี่นะผมเล่าให้ฟัง ผมส่งเป๋าฮื้อเป็นไปขายญี่ปุ่นนะ เราจะต้องใส่กล่องให้เขาเย็นๆแล้วเขาไปอยู่ในน้ำที่ญี่ปุ่นแล้วก็เดินเล่นแถวญี่ปุ่นนะฮะ เป๋าฮื้อผมทุกตัวเนี่ยตีตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับตอนนั้นนะแต่ไม่ตีขากลับนะตีขาเดียว นะเขาก็ไปแล้วก็เพราะฉะนั้นลำบากมากว่า เราไม่ขายไม่ได้เพราะเราเลี้ยงของเป็นน่ะเราไม่ขายไม่ได้มันถูกบังคับไงฮะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมมองว่า innovation น่าจะช่วยได้ ถ้าเรามี barrier เขาไม่เป็นผมว่า หนึ่งถ้าคนอื่นเข้ามาในธุรกิจเราไม่ได้ เช่นเราเป็นผู้เลี้ยงเป๋าฮื้อแต่เพียงคนเดียวในประเทศไทย คนเข้ามาไม่ได้ในแง่ resource สองถ้าเรามี know how ในการสกัดเป็นพิเศษ มี know how การแยกการอะไรไม่รู้ล่ะ นี่ก็อีก barrier หนึ่งสามถ้าเรามี marketing ลูกค้าแข็งๆ มีระบบการจัดการการขายสร้าง product ที่มี know how innovation ก็มีเลยอีกอันหนึ่ง ผมไม่ต้องการใหญ่มากๆ เหมือนเบทาโก ผมเล็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่นี้ผมก็พอแล้ว ทีนี้จุดเปลี่ยนต่างๆ ก็ต้องศึกษาจริง ๆ แล้วต้องอ่าน research ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเป๋าฮื้ออย่างผมยกอย่างเช่น ระบบน้ำหมุนเวียนเนี่ยไม่มีใครเขาทดลองเป๋าฮื้อหรอกเขาทำในปลา เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูว่าไอ้ปลามันทำอะไรบ้าง ก็ study เรื่อยๆเอ้ยน่าจะทำได้ก็ปรับจับเข้ามา แล้วก็ไปดูว่าในโลกนี้เขาสกัดอะไรกันบ้างเอ้ยเรามีไหมก็ต้องเช็คดูเช็คกวาดหมดแล้วเป็นไปได้เข้าเทรนด์ของการตลาดไหม ขาว หอม เพรียว อะไรเงี้ย อะไรเงี้ย